สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า ภาครัฐของไทยเราเนี่ยเขากำลังปรับตัวครั้งใหญ่กันยังไงบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้กรอบแนวคิดที่เรียกว่า PMQA สี่จุดศูนย์ หรือเกณฑ์คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ สี่จุดศูนย์ ค่ะ
ครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากในการยกระดับภาครัฐเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ก็มาจากเอกสารที่ชื่อ PMQA สี่จุดศูนย์ toolkit dot พี ดี เอฟ นะคะ เขาไปรวบรวมเอ่อตัวอย่างดีๆ ที่หน่วยงานรัฐหลายแห่งทำสำเร็จมาให้ดูกัน
อ๋อ เป็นเหมือน best practices รวบรวมมาว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป้าหมายหลักๆ ของเราวันนี้ก็คือ อยากจะชวนมองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงค่ะว่า เอ๊ะ หน่วยงานภาครัฐไทยเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่บ้าง เพื่อให้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าภาครัฐสมรรถนะสูง คือสามารถตอบโจทย์ประชาชนได้ดีขึ้นจริง ๆ นะคะ
ครับ โดยเฉพาะในยุคที่ โอ้โห ทุกอย่างเปลี่ยนเร็วมาก ทั้งเทคโนโลยี ทั้งพฤติกรรมความต้องการของผู้คน
ใช่ค่ะ มันเป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก ๆ เลย อ่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ตัว PMQA สี่จุดศูนย์ เนี่ย ถ้าให้เข้าใจง่าย ๆ มันก็เหมือนเป็นเอ่อคู่มือหรือแนวทางช่วยให้หน่วยงานรัฐพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ เขาแบ่งเป็นหมวดทั้งหมด หก หมวดหลัก ๆ ด้วยกัน
ครับผม
วันนี้เราจะลองหยิบยกประเด็นเด่นๆ จากบางหมวดมาคุยกันนะคะ ให้พอเห็นภาพว่าโอการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นจริงยังไงบ้าง เริ่มกันที่หมวดแรกเลยดีไหมคะ เรื่องการนำองค์กรและความรับผิดชอบต่อสังคม หรือหมวดหนึ่ง อันนี้ดูเหมือนจะเน้นไปที่บทบาทของผู้นำเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ ทั้งการวางวิสัยทัศน์ การสร้างระบบที่ดี
ถูกต้องครับหัวใจเลย
เรื่องธรรมาภิบาล ความโปร่งใส จริยธรรมต่างๆ ด้วย แล้วที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้พูดถึงแค่ผู้นำสูงสุดคนเดียว แต่หมายถึงทีมผู้บริหารทั้งหมดเลย
ใช่ครับ คือผู้นำในทุกระดับต้องชัดเจน ต้องเอาจริงเอาจังมาก ๆ แต่ไม่ใช่แค่สั่งการอย่างเดียวนะครับ การสื่อสารนี่สำคัญสุด ๆ เลย ต้องสื่อสารให้เคลียร์ทั้งกับคนในองค์กรเองแล้วก็คนนอกด้วย แล้วต้องเป็นการสื่อสารสองทาง คือเปิดรับฟังความคิดเห็นด้วย
อือหือสำคัญมากเลยนะคะ
ครับ แล้วก็เรื่องการสร้างแรงบันดาลใจให้ทีมงาน การมองไปข้างหน้าเพื่อจัดการความเสี่ยง โดยเฉพาะความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อม ที่ตอนนี้เป็นวาระสำคัญระดับโลกแล้ว อย่างการตั้งเป้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Net Zero เนี่ย การที่ผู้นำออกมาประกาศและผลักดันเรื่องพวกนี้อย่างจริงจัง มันช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนได้เยอะเลยครับ
พอพูดถึงเรื่องนี้มีตัวอย่างที่น่าสนใจมาก ๆ จากกรมสรรพสามิตค่ะ ที่นี่ถือว่าปรับตัวครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เราอาจจะมองว่าเป็นหน่วยงานจัดเก็บภาษีอย่างเดียว ตอนนี้เขามุ่งเน้นเรื่อง อี เอส จี อย่างเต็มที่เลย
ใช่ครับ อี เอส จี ที่ว่าก็คือ environment สิ่งแวดล้อม social สังคม และ governance ธรรมาภิบาล
แล้วที่น่าทึ่งคือเขาใช้เครื่องมือทางภาษีมาขับเคลื่อนเรื่องนี้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือใช้มาตรการภาษีเพื่อสิ่งแวดล้อม เช่น ภาษีคาร์บอน หรือเพื่อสังคม อย่างภาษีความหวาน ภาษีสุราแช่พื้นบ้าน แล้วก็ยังตั้งเป้า Net Zero ด้วยนะ ซึ่งถือว่าท้าทายมากสำหรับหน่วยงานภาครัฐ
เขามีชื่อเรียกกลยุทธ์เก๋ๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เรียกว่า Ease Exercise ซึ่งตัว Ease เนี่ยก็ย่อมาจาก E S G B C G Focus Agile Way of Working Standardization และก็ End-to-End Service คือครอบคลุมหลายมิติเลย
แล้วเรื่องบทบาทผู้นำที่ว่าสำคัญล่ะคะ ที่กรมสรรพสามิตเป็นยังไงบ้าง
ชัดเจนมากครับ ผู้นำเนี่ยสื่อสารวิสัยทัศน์เรื่องนี้ เป้าหมายเรื่องนี้กับบุคลากรอย่างสม่ำเสมอเลย มีการจัด Town Hall พูดคุยกัน แล้วก็นำเครื่องมือสมัยใหม่มาใช้ด้วย อย่าง โอ เค อาร์ หรือ Objectives and Key Results ที่ช่วยให้ทุกคนมีเป้าหมายชัดเจน วัดผลได้จริง เขาเน้น สาม ตรงเลยนะ คือตรงเป้า ตรงกลุ่ม ตรงใจ
โห มีสโลแกนด้วย
ครับ แล้วก็มีการปรับโครงสร้างองค์กรให้ทำงานแบบ Agile มากขึ้น ใช้แนวคิด User Experience หรือ ยู เอ็กซ์ มาออกแบบบริการโดยคำนึงถึงผู้ใช้งานเป็นหลัก และก็เอาเทคโนโลยีดิจิทัลอย่าง เอ ไอ Chatbot มาช่วยตอบคำถามด้วย ที่สำคัญคือมีคณะกรรมการติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยทำให้เห็นว่าเขาเอาจริงเอาจังมาก
น่าสนใจมากค่ะ จากแค่หน่วยงานเก็บภาษีมาเป็นผู้ขับเคลื่อน อี เอส จี ด้วยภาษีเลยนะคะ แล้วถ้าเป็นตัวอย่างในระดับพื้นที่ล่ะคะ มีไหมอย่างจังหวัดตากที่เขาบอกว่าทีมผู้นำที่นั่นไม่ได้นั่งทำงานในห้องแอร์อย่างเดียว
ครับ อันนั้นก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการนำในระดับจังหวัดเลย คือทีมผู้นำเขาลงไปวิเคราะห์ข้อมูลปัญหาในพื้นที่จริง ๆ จังๆ เช่น ปัญหาไฟป่าหมอกควัน หรือการเข้าถึงบริการการแพทย์ในพื้นที่ห่างไกล
แล้วเขาแก้ปัญหายังไงคะ
ประเด็นสำคัญของจังหวัดตากคือการสร้างความร่วมมือครับ เขาไม่ได้แก้ปัญหาคนเดียว แต่ดึงเครือข่ายภายนอก ทั้งเอกชน ประชาสังคมเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทำให้เกิดการปรับปรุงบริการที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น ระบบการแพทย์ฉุกเฉิน สาม มิติที่ใช้ทั้งรถ เรือ เฮลิคอปเตอร์ เพื่อเข้าถึงคนในพื้นที่ทุรกันดารได้เร็วขึ้น หรือการจัดการไฟป่าที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นจากการร่วมมือกัน มันแสดงให้เห็นว่าผู้นำที่ดีต้องมองเห็นปัญหา สร้างเครือข่าย แล้วก็ต้องสร้างแรงจูงใจให้คนทำงานได้ด้วย
การนำที่เข้มแข็งเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญจริง ๆ ค่ะ ทีนี้พอมีทิศทางที่ดีแล้ว เรื่องต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การวางแผนยุทธศาสตร์ แล้วก็ต้องสื่อสารแผนนั้นออกไปให้ทุกคนเข้าใจ และลงมือทำได้จริง อันนี้น่าจะอยู่ในหมวด สอง ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หมวด สอง การวางแผนยุทธศาสตร์
ในโลกที่มันผันผวนเร็วขนาดนี้ การวางแผนแบบเดิมๆ อาจจะไม่พอแล้วนะคะ
แน่นอนครับ แผนยุทธศาสตร์ที่ดีในยุคนี้ต้องมองไปข้างหน้า ต้องอาศัยข้อมูลเยอะ ๆ ที่เราเรียกว่า Big Data มาวิเคราะห์ ต้องใช้เครื่องมืออย่าง Foresight หรือการมองอนาคตเข้ามาช่วยคาดการณ์แนวโน้ม อย่างที่สิงคโปร์เขามีหน่วยงานชื่อ Center for Strategic Futures ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย แล้วก็ต้องประเมินความเสี่ยงต่างๆ ไว้ล่วงหน้าด้วยครับ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรคะ
แต่ว่าการมีแผนที่ดีอย่างเดียวยังไม่พอ ความท้าทายคือ จะทำยังไงให้แผนนั้นมาถูกถ่ายทอดไปสู่การปฏิบัติจริง ทุกคนเข้าใจตรงกัน แล้วก็เกิดความร่วมมือร่วมใจกันจริง
แล้วเคล็ดลับมันอยู่ตรงไหนคะ ในการทำให้แผนมัน work จริง ๆ
คือมันต้องมีกระบวนการวางแผนที่ชัดเจนครับ ที่เรียกว่า S P P หรือ Strategic Planning Process ตั้งแต่การวิเคราะห์สถานการณ์กำหนดเป้าหมาย เลือกกลยุทธ์ ไปจนถึงการวัดผล ซึ่งข้อมูลที่ใช้เนี่ยต้องมีคุณภาพ หรือ Big Data Analytics ก็เข้ามาช่วยตรงนี้ได้เยอะ การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็สำคัญมาก ต้องดึงเขาเข้ามาร่วมตั้งแต่เนิ่นๆ สุดท้ายคือต้องมีเครื่องมือวัดผลที่เหมาะสม เช่น Balance Scorecard หรือ Logic Model ที่ช่วยให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างกิจกรรมกับผลลัพธ์ และก็ต้องดูทั้งตัวชี้วัดนำ leading indicators ที่บอกแนวโน้ม กับตัวชี้วัดตาม lagging indicators ที่บอกผลลัพธ์สุดท้ายด้วยครับ
มีตัวอย่างจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่น่าสนใจค่ะ เขาใช้วิธีรวบรวมข้อมูลรอบด้านมาก ๆ เลย ทั้งแผนระดับชาติ สถานการณ์ในพื้นที่ ความต้องการของประชาชน แล้วก็ทำงานร่วมกับเครือข่ายเยอะมาก กำหนดกระบวนการทำแผนเป็นขั้นตอนชัดเจน เรียกว่า หก พี แล้วก็มีเป้าหมายการพัฒนาที่ชัดเจน เรียกว่า หก เอส
ครับผม
ที่เจ๋งคือเขามีระบบข้อมูลภูมิสารสนเทศ หรือ จี ไอ เอส ที่เรียกว่าคัมภีร์แม่ฮ่องสอน ช่วยในการวางแผนและติดตามผลได้อย่างแม่นยำเลยค่ะ
อ่า ใช่ครับ การใช้เครื่องมือดิจิทัลมาช่วยวางแผนนี่สำคัญมาก อีกประเด็นที่สำคัญในการนำแผนไปปฏิบัติคือ การปรับวิธีการทำงานภายในองค์กรด้วยนะครับ อย่างสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อยเนี่ย เดิมทีแต่ละกองอาจจะทำงานแยกส่วนกันไป
ใช่ค่ะ อาจจะต่างคนต่างทำ
ครับ แต่เขาปรับมาเป็นการทำงานแบบบูรณาการมากขึ้น ตั้งเป็นทีมที่มาจากหลายสายงาน หรือ cross functional team เพื่อทำโครงการหรือภารกิจสำคัญสำคัญ มีการทบทวนตัวชี้วัดให้สอดคล้องกันตั้งแต่ระดับองค์กรลงไประดับบุคคลเลยทำให้ทุกคนเห็นภาพเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็ทำงานไปในทิศทางเดียวกัน
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลลัพธ์คือการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มีประสิทธิภาพมากขึ้น บริการประชาชนได้เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่าการวางแผนกับการลงมือทำต้องไปด้วยกันจริง ๆ ทีนี้มาถึงอีกหัวใจสำคัญของการบริการภาครัฐเลยนะคะ นั่นคือการมุ่งเน้นผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือหมวด สาม ยุคนี้เรื่องดิจิทัลเข้ามามีบทบาทเยอะมาก แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าหัวใจคือคนใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องที่สุดครับ เทคโนโลยีเป็นแค่เครื่องมือ แต่เป้าหมายคือการตอบสนองความต้องการของประชาชนให้ดีที่สุด สิ่งสำคัญคือต้องฟังเสียงประชาชนหรือ voice of customer อย่างจริงจัง ต้องเข้าใจความต้องการ ความคาดหวัง หรือแม้แต่ปัญหาที่เขาเจอ อาจจะวิเคราะห์ผ่านสิ่งที่เรียกว่า customer journey หรือเส้นทางประสบการณ์ของผู้รับบริการ ตั้งแต่เริ่มติดต่อจนจบกระบวนการ เพื่อหาจุดที่ต้องปรับปรุง หรือ pain point ต่างๆ
อ๋อ เข้าใจ customer journey แล้วเอาข้อมูลที่ได้มาทำอะไรต่อคะ
ก็นำมาออกแบบหรือปรับปรุงบริการไงครับ สร้างนวัตกรรมบริการใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ เช่นการทำระบบ self-service ให้ประชาชนทำธุรกรรมง่ายๆ ได้ด้วยตัวเองผ่านออนไลน์ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องดูแลกลุ่มที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีด้วยนะครับ ต้องมีช่องทางให้คำแนะนำช่วยเหลือเขาด้วย
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ เรื่องความเท่าเทียม
ใช่ครับ แล้วก็ต้องสร้างช่องทางการสื่อสารและรับฟังข้อร้องเรียนที่มีประสิทธิภาพ เข้าถึงง่าย และจัดการได้อย่างรวดเร็ว อย่างศูนย์ดำรงธรรม หรือการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ และที่สำคัญมาก ๆ คือ การสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงบริการ ต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจริง
มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆไหมคะอาจารย์
ๆ กรมสรรพากรนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ เขาศึกษาพฤติกรรมและความต้องการของผู้เสียภาษีอย่างละเอียดเลยนะ ใช้ เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อออกแบบบริการที่ช่วยลดภาระและเพิ่มความสะดวก
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างการพัฒนา My Tax Account ให้ผู้เสียภาษีเข้าไปดูข้อมูลค่าลดหย่อนต่างๆ ของตัวเองได้ง่ายๆ หรือโครงการนำร่อง Fast Filing ที่ช่วยให้การยื่นภาษีบางประเภทนี่ ง่ายและเร็วขึ้นมากๆ แค่ไม่กี่คลิกเอง มันคือการเอาเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาให้ประชาชนจริง ๆ ครับ
โห อันนี้น่าจะช่วยคนได้เยอะเลยนะคะ แล้วถ้าเป็นตัวอย่างการทำงานร่วมกับภาคส่วนอื่นล่ะคะ มีไหมคะ
มีครับ จังหวัดขอนแก่นกับขอนแก่นโมเดล อันนี้เป็นการผนึกกำลังกันของหลายภาคส่วนเลยนะ ทั้งภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา ประชาสังคม มาช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อพัฒนานวัตกรรมบริการต่างๆ โดยอาศัยการแลกเปลี่ยนข้อมูลและประสบการณ์ซึ่งกันและกัน
เป็นความร่วมมือที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ นอกจากนี้เขายังพัฒนาระบบติดตามเรื่องร้องเรียนที่เรียกว่าดำรงธรรม tracking ให้ประชาชนติดตามสถานะเรื่องร้องเรียนของตัวเองได้ง่ายขึ้นด้วย เป็นการสร้างความโปร่งใสและตอบสนองได้ดีขึ้น
เยี่ยมเลยค่ะ การร่วมมือกันนี่สร้างพลังได้จริง ๆ นะคะ เอาล่ะ เราพูดถึงการนำหมวด หนึ่ง การวางแผนหมวด สอง และการเน้นประชาชนหมวด สาม ไปแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการขับเคลื่อนทั้งหมดนี้ ก็น่าจะเป็นข้อมูลและความรู้ใช่ไหมคะ ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวกับหมวด สี่ การวัดวิเคราะห์ และจัดการความรู้
ใช่เลยครับ หมวด สี่ นี่เปรียบเหมือนสมองขององค์กรเลยนะ
สมองเลยเหรอคะ
ครับ มันคือเรื่องของการมีระบบข้อมูลที่ดี การนำข้อมูลมาใช้วัดผล วิเคราะห์เพื่อการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องตามวงจร พี ดี ซี เอ ที่เราคุ้นเคยกัน Plan Do Check Act แต่ไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลนะครับ คุณภาพของข้อมูลสำคัญมาก ต้องถูกต้อง แม่นยำ น่าเชื่อถือ และก็ทันสมัยด้วย แล้วในยุคดิจิตอลแบบนี้ เรื่องความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ Cyber Security ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่มองข้ามไม่ได้เลย ทั้งเรื่องเทคโนโลยีป้องกัน และการสร้างความตระหนักให้บุคลากรด้วยครับ
แล้วเรื่องการจัดการความรู้หรือ เค เอ็ม Knowledge Management ล่ะคะ มันคืออะไรกันแน่คะอาจารย์
เค เอ็ม คือการทำยังไงให้ความรู้หรือประสบการณ์ดีๆ ที่มีอยู่ในองค์กรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่ชัดแจ้งอย่างพวกคู่มือ รายงาน หรือความรู้ที่อยู่ในตัวคน หรือ tacit knowledge อย่างทักษะประสบการณ์ มันถูกนำมารวบรวม จัดเก็บ แลกเปลี่ยน แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดได้ ไม่ให้ความรู้ดีๆ มันหายไปกับคน หรือเก็บไว้เฉยๆ
อ๋อ คือต้องเอามาแชร์กันใช้ประโยชน์ต่อ
ใช่ครับ ต้องมีการส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้และสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ จากฐานความรู้เดิม เช่น การทำ เอ อาร์ อาร์ หรือ After Action Review หลังจบโครงการเพื่อถอดบทเรียน หรือการจัดเวทีแลกเปลี่ยน best practices หรือแนวปฏิบัติที่ดีกัน
มีตัวอย่างหน่วยงานที่ทำเรื่องนี้ได้ดีไหมคะ
มีครับ อย่างจังหวัดสุรินทร์เขาทำฐานข้อมูลความยากจนที่เรียกว่า Surin Poverty Database แล้วเปิดให้หน่วยงานภาคีเครือข่ายกว่า ร้อย แห่ง เข้าถึงและใช้ข้อมูลนี้ร่วมกันทำให้การช่วยเหลือคนจนตรงจุดมากขึ้น และยังใช้ข้อมูลนี้ในการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำด้วย นี่คือพลังของการแชร์ข้อมูล และการจัดการข้อมูลที่ดีจริง ๆ ครับ
ดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ล่ะคะ มีตัวอย่างไหม
มีตัวอย่างจากภาคเอกชนที่เขาได้รางวัลคุณภาพภาครัฐ ที คิว ซี Plus นะครับ คือกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์ฟีนอลของ พี ที ที Global Chemical เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก มีคณะกรรมการดูแลด้านความปลอดภัยข้อมูลโดยเฉพาะเลย เรียกว่า ไอ เอส เอ็ม เอส Information Security Management System มีนโยบายชัดเจน มีการตรวจสอบหรือ Audit ประเมินความเสี่ยงด้าน ไอ ที อย่างสม่ำเสมอ มีแผนรองรับเหตุฉุกเฉิน หรือ บี ซี เอ็ม Business Continuity Management และที่สำคัญคือ มีการทดสอบ Phishing Test เพื่อให้พนักงานรู้เท่าทันอีเมลหลอกลวง ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่พบบ่อยมากในปัจจุบัน
ฟังดูแล้วทั้งเรื่องข้อมูล ความรู้ ความปลอดภัย นี่เป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้เหมือนเราจะยังขาดอีก สอง จิ๊กซอว์สำคัญที่อยู่ใน PMQA ใช่ไหมคะ คือเรื่องคนกับกระบวนการทำงาน
ถูกต้องครับ เราคุยเรื่องทิศทาง หมวด หนึ่ง แผนที่ หมวด สอง เข็มทิศ หมวด สาม และสมอง หมวด สี่ ไปแล้ว แต่ทั้งหมดจะขับเคลื่อนไปได้เลยถ้าขาดคน คือหมวด ห้า การมุ่งเน้นบุคลากร และเครื่องยนต์ที่ดี หรือกระบวนการทำงานคือหมวด หก การจัดการกระบวนการ สองหมวดนี้คือหัวใจของการปฏิบัติงานจริงเลยครับ
เรื่องคนหรือหมวด ห้า นี่เน้นอะไรเป็นพิเศษคะอาจารย์
หลักๆ คือทำยังไงให้องค์กรมีคนที่ใช่ ทั้งในแง่จำนวนและคุณภาพ คือมีสมรรถนะที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์และเป้าหมายขององค์กร แล้วก็ต้องดูแลรักษาคนเก่งๆ ให้อยู่กับองค์กรนานๆ สร้างความผูกพันหรือ engagement ให้เขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง อยากทุ่มเททำงาน ต้องมีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนา มีเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพที่ชัดเจน ซึ่งเครื่องมืออย่าง โอ เค อาร์ ที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ ก็เอามาใช้เชื่อมโยงผลการปฏิบัติงานของคนกับเป้าหมายองค์กรได้เหมือนกันครับ
มีตัวอย่างไหมคะ อย่างเรื่องสร้างความผูกพันของพนักงานเนี่ยค่ะ
มีจากกลุ่มธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่กลุ่ม True ที่เคยได้รางวัลคุณภาพแห่งชาติครับ เขานำค่านิยมองค์กรที่ชื่อว่า caring หรือความใส่ใจ มาสร้างเป็นโครงการปลูกรัก เพื่อส่งเสริมความสุขและความผูกพันของพนักงาน มีการสำรวจปัจจัยที่ส่งผลต่อความผูกพัน แล้วนำข้อมูลมาปรับปรุงสภาพแวดล้อมและสวัสดิการต่างๆ ที่น่าสนใจคือเขาใช้ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อคาดการณ์และป้องกันการลาออกของพนักงานด้วยนะครับ
โห ใช้ เอ ไอ กับเรื่องคนเลย ล้ำมากค่ะ แล้วเรื่องกระบวนการทำงานหรือหมวด หกล่ะคะ ต้องปรับปรุงอะไรบ้าง
หมวด หก เน้นเรื่องการออกแบบและปรับปรุงวิธีการทำงานหรือกระบวนการต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ต้องรวดเร็ว ลดขั้นตอน ลดต้นทุน แต่ยังคงคุณภาพหรือดีขึ้นกว่าเดิม ต้องมีการนำนวัตกรรมมาใช้ปรับปรุงกระบวนการอยู่เสมอ อาจจะใช้แนวคิดอย่าง Lean หรือมาตรฐาน ไอ เอส โอ ต่างๆ มาช่วย และที่สำคัญในยุคนี้คือ ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันด้วย หรือที่เรียกว่า บี ซี พี Business Continuity Planning การวางแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจ เพื่อให้องค์กรยังสามารถดำเนินงานหรือให้บริการที่จำเป็นต่อไปได้ แม้จะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินครับ
มีตัวอย่างการปรับปรุงกระบวนการเด่นๆไหมคะ
อย่างสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาที่เป็นหน่วยงานด้านกฎหมาย เขาก็ปรับตัวเยอะมากนะครับ พัฒนานวัตกรรมโดยนำระบบดิจิทัลมาใช้ครอบคลุมกระบวนการทำงานภายในเกือบทั้งหมด ลดการใช้กระดาษไปได้มหาศาลด้วยระบบ โอ ซี เอส Cloud Office และยังร่วมมือกับสพร หรือสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลทำระบบกลางทางกฎหมายให้ประชาชนเข้าถึงกฎหมายได้ง่ายขึ้นด้วย
ดีจังเลยค่ะ
ครับ หรือถ้ามองไปที่ Housing Development Board ของสิงคโปร์ เขาก็มีกรอบการทำงาน เจ็ด ขั้นตอน หรือ seven Steps ซี เอ็ม Cycle เพื่อสร้างความต่อเนื่องในการดำเนินงาน หรือ Organizational Resilience รองรับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดี
ฟังมาทั้งหมดนี้ทั้ง หก หมวดเลยทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะคะว่า หน่วยงานภาครัฐที่เขาพยายามพัฒนาตัวเองตามแนวทาง PMQA สี่จุดศูนย์ เนี่ยเขามีแนวทางและความพยายามที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ถ้าเราลองสกัดเอ่อสูตรสำเร็จ หรือปัจจัยร่วมจากตัวอย่างหน่วยงานที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้ จะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ คือ หนึ่ง. ผู้นำต้องเอาจริง มีวิสัยทัศน์ชัดเจน สื่อสารเก่ง สอง. ต้องใช้ข้อมูลเป็นตัวนำในการตัดสินใจและการทำงาน ไม่ใช่ใช้ความรู้สึก สาม. ต้องยึดประชาชน หรือผู้รับบริการเป็นศูนย์กลางจริง ๆ ฟังเสียงเขาแล้วเอามาปรับปรุง สี่. ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เปิดรับดิจิทัล และสร้างนวัตกรรมอยู่เสมอ ห้า. ต้องสร้างความร่วมมือให้ได้ ทั้งกับคนในองค์กรและเครือข่ายภายนอก และ หก. ต้องคิดถึงความยั่งยืน และวางแผนรองรับความไม่แน่นอน หรือ resilience ด้วยครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่ทำตามเกณฑ์หรือทำตามระเบียบให้ผ่านๆไปนะคะ แต่มันสะท้อนความตั้งใจที่จะยกระดับภาครัฐ ให้ตอบสนองความต้องการของสังคมได้ดีขึ้นจริง ๆ สร้างความน่าเชื่อถือ ให้บริการที่มีประสิทธิภาพ หรือที่เรียกว่าภาครัฐสมรรถนะสูงนั่นเอง
ครับผม
ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ก็เริ่มมีให้เห็นแล้ว อย่างบริการที่เร็วขึ้นของ อย. หรือกรมสรรพากร การแก้ปัญหาในพื้นที่ได้ตรงจุดขึ้นของจังหวัดตากหรือแม่ฮ่องสอน การที่กรมสรรพสามิตหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง หรือการที่จังหวัดตากและขอนแก่นดูแลความปลอดภัย และความเป็นอยู่ของประชาชนได้ดีขึ้น
เป็นการเดินทางที่น่าติดตามมากครับ แต่แน่นอนว่าทุกการเปลี่ยนแปลงก็ย่อมมีความท้าทายใหม่ๆ เกิดขึ้นเสมอ เมื่อภาครัฐมุ่งสู่ดิจิทัล ใช้ข้อมูลมากขึ้น ใช้ เอ ไอ มากขึ้น คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ เราจะมั่นใจในเรื่องจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ได้อย่างไร เราจะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนควบคู่ไปกับการนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์เพื่อส่วนรวมได้อย่างไร และที่สำคัญจะทำอย่างไรให้ทุกคนเข้าถึง และได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยีเหล่านี้อย่างเท่าเทียมกันจริง ๆ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หรือ Digital Inclusion
อืม เป็นคำถามใหญ่เลยนะคะ
ครับ และอีกมุมหนึ่งที่น่าขบคิดไม่แพ้กัน ก็คือ ในขณะที่เรามุ่งเน้นประสิทธิภาพ การวัดผลการบรรลุเป้าหมาย อย่างการใช้ โอ เค อาร์ ที่เข้มข้นขึ้น เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า เราจะไม่หลงลืมมิติความเป็นมนุษย์ของการบริการสาธารณะ ซึ่งสุดท้ายแล้ว หัวใจสำคัญที่สุดก็คือ การดูแลทุกสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนอย่างแท้จริง นี่คงเป็นคำถามปลายเปิดที่ทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปครุ่นคิดกันต่อครับ
พัฒนาภาครัฐในวันนี้ หวังว่าประเด็นต่างๆ และคำถามสุดท้ายนี้ จะเป็นประโยชน์และจุดประกายความคิดให้ผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ